สุดยอดเลยครับให้คำแนะนำได้ดีเราปฏิบัติใช้ได้จริง
มีลูกค้ามาสั่งก่อนเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ประกอบด้วยลำโพง 4x4 นะครับเสียงกลาง2เบส2ครับกับอุปกรณ์ทั้งหมดเหล่านี้รวมเวทีไฟด้วยเนาะ
ครับผม
ครับวัตถุประสงค์ครับที่เรามาจัดซื้อจัดหาเครื่องเสียง
ก็ อันดับแรกก็จะเอาไว้ให้ลูกค้าไว้เช่าครับ
อ๋อทำเครื่องเช่าเนาะ
ครับ ครับผมเช่าพวกงานเลี้ยงงานแต่งงานสังสรรค์ทั่วไปเนี่ยครับ
อ๋อเช่า
ครับผม
อ๋อครับดีเริ่มต้นแล้วเนี่ยเรามุ่งเน้นเป็นระบบที่เป็นดิจิตอลเลยไหมหรือว่าเป็นของที่แบบทันสมัยไปเลย
ก็จะเน้นเป็นของที่ทันสมัยไปเลยครับเพราะว่าก็อย่างว่าเนาะครับยุคสมัยนี้คนรุ่นใหม่ใช่ครับ
ครับ ยุคใหม่เนาะใช่ใช่ใช่เพราะว่า
มันก็อยากให้ทันสมัยไปเลยครับ
ครับเนี่ยอย่างมิกเซอร์เราก็เป็น XR มาแล้วนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าโอเคเลยในระดับนี้คือสามารถเล่นดนตรีสดได้แล้วนะครับเป็น rack ทุกวันนี้ก็ขนาดเล็กลงกระทัดรัดเนาะ
ครับ
เราจะมาดูอุปกรณ์ด้วยนะครับก็จะมี crossover นะครับ Marani นะครับ EPA 260 AS เลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ power amp เป็น NPE ตัวนี้น่าจะขับมอนิเตอร์นะครับมีมอนิเตอร์2ใบนะครับแล้วก็กลางแหลมนะครับ D8002 2เครื่องกลางแหลมกับเบสนะเข้าใจอย่างนั้นแล้วก็ไมค์ลอยอีก2ตัวก็เท่ากับ4ไมค์นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของลำโพงกับเวทีก่อนอันนี้เป็นตัว18นิ้วเนาะแท้งของแท้งนะครับ18นิ้วอันนี้คือ1ข้างนะ2ใบนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็อีกเซตหนึ่งเหมือนกันนี้นะครับแล้วก็กลางแหลม12นิ้วนะครับตัวนี้เป็น line array นะครับแล้วก็เป็นตัวเวทีแบบพับเลยนะครับตัวนี้หรูหรามากนะครับแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้แล้วก็มีมอนิเตอร์ตัว phantom ด้วยครับอีก2ตัวเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยพอเราต่ออุปกรณ์เสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะมีการจูนเพราะว่าทางร้านเนี่ยเป็นโปรโมชั่นในส่วนของปรับแต่งให้ลูกค้าด้วยนะครับว่าปรับจูนเสียงให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานอะไรแบบนั้น
ครับ ครับ
แล้วเราสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับเบื้องต้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปปรับเสียงกันเลยครับผมตอนนี้เราก็จะมาทำการจูนระบบเนาะเพราะว่า
ครับ โอเคครับ
system เราเป็นระบบดิจิตอลนะครับในส่วนของ crossover เราทีนี้เราก็จะมาจัดการในส่วนของเรื่องของจุดตัดความถี่เรื่องของ EQ เรื่องของค่า time delay alignment อะไรต่างๆให้แล้วเสร็จนะครับโดยใช้โปรแกรม Smaart Live นะครับก็เดี๋ยวดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฟังไปด้วยกันนะครับในระบบของเราเนี่ยก็จะมีทั้ง
ได้ครับ
PA แล้วก็มอนิเตอร์นะครับในระบบก็ผมก็จะใช้มิกเซอร์เนี่ยผ่านสัญญาณไปหา power amp ตัวหนึ่งเพื่อจะส่งกำลังไปให้ตัวลำโพงเป็นมอนิเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ EQ monitor เนี่ยก็จะอยู่ในมิกเซอร์ในส่วนของตัวมิกเซอร์เองเนี่ยเราก็จะเชื่อมต่อโดยโน้ตบุ๊กนะหรือเป็น iPad
ได้
iPad แล้วก็เชื่อมต่อมอนิเตอร์เสร็จเรียบร้อย PA เสร็จก็ใช้งานได้นะครับโอเคนะครับ
Giving myself the blues. I might as well admit to it. I need her back in my life. I think I left the love of my life behind.
ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเสร็จนะครับกับการปรับตั้งจูนเสียงอะไรต่างๆทางลูกค้าก็ได้ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับโอเคไหมของเรา
ก็สุดยอดเลยครับให้คำแนะนำได้ดีแล้วก็พร้อมที่จะไปปฏิบัติใช้ได้จริงเลยครับ
เสียงเสริงก็ใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ครับดีเยี่ยมเลยครับ
เสียงดีเลยนะครับก็ถือว่าโอเคมากลูกค้าก็พอใจมากนะครับก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ส่วนอะไรที่เพิ่มเติมเราก็ทักทายกันมาอีกทีนึงว่าจะเพิ่มเติมอะไรยังไง
ค่อย ได้ครับ แน่นอนครับมาแน่นอนครับ
โอเคครับผมต้องขอขอบคุณทางลูกค้ามากนะครับอย่าลืมนะครับใครได้ชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ